เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sword Master Story กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงก็จะมาแนะนำตัวละคร สอง ตัวละครด้วยกันนะครับ เป็นตัวละครระดับ ห้า ดาวนะครับ เชื่อได้ว่าหลายๆ คนต้องการตัวละคร สอง ตัวนี้แน่นอน ตัวแรกนะครับก็คือน้องยูอินั่นเองนะครับ เป็นสาย heal นะครับ สาย heal สาย support นะครับ ที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ด้วย skill ของเขาเรามาดูกันเลย skill แรกนะครับ skill รักษานะครับจะคืนค่า เอช พี นะครับ ตอนนี้ที่เลเวล ยี่สิบเอ็ด ที่ลุงอัพมาถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด นี่คือตันแล้วนะครับ ตันที่เลเวล ยี่สิบเอ็ด เนาะ ต้องทำการเกิดใหม่ก่อนนะครับ ถึงจะอัพเลเวล skill ต่อไปได้เนาะ ณ เลเวล ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้คืนค่า เอช พี เท่ากับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการโจมตี สาม ครั้งเนาะ ก็คือ heal ประมาณ สาม ครั้งนั่นเอง แล้วก็ skill passive นะครับ passive อันแรกพลังในการรักษาเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวล ยี่สิบเอ็ด นะ ที่ลุงอัพมาสุดเลยนะครับ ส่วน passive อันต่อไปก็คือโอกาสทำ critical ของทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อรวมอยู่ในปาร์ตี้เนาะ ก็คือตอนนี้เลเวล สิบเก้า เองนะครับ ก็เลย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive อันต่อไปนะครับ ก็คือการป้องกันสัตว์ประหลาดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลุงยังไม่ได้อัพนะครับ พอดีว่าลูกบาศก์หมดซะก่อนนะครับ แล้วก็ skill passive อันสุดท้ายนะครับ ที่เลเวล สิบเจ็ด นี่ก็คือพลังรักษาบวก ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การโจมตีของเคนบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษานะครับ แล้วก็การโจมตีของเคนให้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวที่จัดลงทีมคู่กับเคนนะครับ เพราะว่าเขามี skill passive ตัวนี้เนาะ จะทำให้เคนเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ heal เคนได้แรงด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับเลือกที่จะรี ไอ ดี หาน้องยูอิตัวนี้นะครับมาเป็นตัว heal เข้าร่วมทีมเนาะ มาดูที่ stat กันนะครับ stat โจมตีอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เลเวล เก้าสิบ นะครับ แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอกาสทำ critical เนี่ยก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้าน critical อยู่ที่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับบาดเจ็บจากการทำ critical ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะทะลวง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าหลบหลีกอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนชุดนะครับ ชุดก็จะมีชุดชุดเดียวเนาะ ไม่มีชุดอื่นให้ใส่นะครับ ส่วน skill ที่เสริมความสามารถนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม skill ด้วยกันเพิ่มการโจมตีนะครับที่เลเวล สองร้อย ตอนนี้ตันแล้ว แล้วก็เพิ่มการป้องกันเลเวล สองร้อย นะครับ เพิ่มการป้องกันอีก สองร้อย ด้วยเนาะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตที่เลเวล สองร้อย นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องยูอิเนาะ หลายๆคนอยากได้ตัวน้องมาร่วมทีมนะครับ เพราะว่า heal แรงมากๆเลย ส่วนตัวละครตัวที่สองที่ลุงจะแนะนำก็คือน้องลูซิเฟอร์นะครับ มาดูที่ skill ของน้องลูซิเฟอร์กัน skill แรกนะครับอันนี้อยู่ที่เลเวล สิบเอ็ด นะ ลูกบาศก์ไม่พอนะครับ ลุงต้องฟาร์มต่อ เท่ากับความมืดที่สร้างความเสียหายนะครับ อันนี้ อันนี้เขาจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สามพัน พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับของการโจมตีแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ห้าวิด้วย ส่วน passive นะครับอันแรกจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อบอสเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลสิบเอ็ดนะ แล้วก็ passive อันต่อมานะครับความเสียหายจากการทำ critical บวก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลแปดนะครับ แล้วก็ passive อันต่อมานะครับ อันนี้เขาจะทำ critical ของทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลสองเองเนาะอัพไม่พอนะครับเมื่อเขารวมอยู่ในปาร์ตี้หรือว่าอยู่ในปาร์ตี้เนาะ ส่วน passive อันสุดท้ายนะครับการโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับที่เลเวลเจ็ดอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ status ของตัวละครโจมตีจะอยู่ที่ สี่พันสามสิบหก นะครับป้องกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า พลังชีวิตก็ สี่หมื่นสามพัน หน่อยๆนะครับโอกาสทำ critical ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้าน critical สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะทะลวง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ status ก็ประมาณนี้เลยโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ skill ที่สามารถอัพได้นะครับอันนี้จะมากกว่าน้องยูอิเนาะก็จะเพิ่มเข้ามาตรงโอกาสทำ critical นะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการทำ critical อันนี้สองอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับแต่ลุงยังอัพได้ไม่สุดเลยเพราะว่า ไอ ดี นี้เพิ่งรีมาใหม่ๆได้วันเดียวนะครับ พลัง Energy ก็หมดแล้ววันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มต่อเลย ส่วนชุดนะครับชุดของน้องหรือว่า costume เนี่ยก็มีชุดเดียวเหมือนกันนะครับก็คือชุดเดิมๆพื้นฐานเลยเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับระหว่างน้องลูซิเฟอร์กับน้องยูอินะครับน้องยูอิเนี่ย heal แรงขนาดไหนนะครับแล้วก็ลูซิเฟอร์เนี่ยโจมตีได้แรงขนาดไหนเนาะ ในการอัพ skill ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อสู้ให้ท่านผู้ชมดูนะ ขอเลือกด่านเป็น ด่านอุปกรณ์แล้วกันนะครับลุงอยากได้อุปกรณ์เนาะความยากอยู่ที่ระดับสามนะครับ อยู่ที่สถานะปกตินะครับค่า ซี พี อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น เนาะแล้วก็ขอใช้เพชรเลยนะครับอยากได้อุปกรณ์สักห้าดาวสี่ดาวห้าดาว ลุงก็เลยมาฟาร์มดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องยูอินะครับกับลูซิเฟอร์เนี่ยจะโจมตีได้แรงขนาดไหนตอนนี้นะครับ ที่เห็นเห็นเลยยูอิจะ heal ธรรมดาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับดูท่านผู้ชมดูน้องยูอิ heal heal ทีละหมื่นนะครับ แล้วก็โอ้อันนี้ เก้าหมื่นสามพัน นะใช้ skill ulti นะครับ เก้าหมื่นสามพัน เลยนะครับ ถือว่าแรงอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ดูของน้องลูซิเฟอร์ไม่ทันว่า skill ใส่บอสตัวเนี้ย เออทำ damage ได้สักเท่าไหร่นะครับรอบนี้ได้สามดาวเอง เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเรามาดูอีกรอบหนึ่งคราวนี้เรามาจับตาดู skill น้องลูซิเฟอร์กันว่าจะโจมตีได้แรงขนาดไหนนะครับจะทำ damage ได้แรงขนาดไหนเนาะ นี่ลูซิเฟอร์ใช้ skill แล้วอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับท่านผู้ชมอาจจะดูไม่ทันเนาะ <laughs> อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ damage ที่น้องลูซิเฟอร์ทำได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนาะประมาณนั้นนะครับเร็วมากจะดูไม่ทันเลยเนาะ แต่ damage ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะครับเพราะว่า อ๋อรอบนี้ได้สี่ดาวด้วยโอเคนะครับ ถือว่าการโจมตีของน้องลูซิเฟอร์แล้วก็การ heal ของน้องยูอีเนี่ยแรงใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ายังอัพ skill ไม่สุดแล้วก็ยังไม่ได้เกิดใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับเลเวลตันแต่ skill เสริมพลังเนี่ยยังไม่เต็มนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยยังไม่ตันทุกตัวเลยนะครับ ถ้าตันแล้วน่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้ แล้วก็จะ heal ได้แรงกว่านี้มากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะตัวละคร สอง ตัวที่ลุงรี ไอ ดี หามาได้นะครับ เป็นตัวที่ลุงต้องการมากๆเลย ระหว่างลูซิเฟอร์กับยูอีนะครับ หวังว่าหลายๆคน อาจจะต้องการตัว สอง ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาปองหรือว่าการรี ไอ ดี หานะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ